สวัสดีครับ พบกับ OHM TOYs Channel นะครับ วันนี้ มีตัว Soundwave มาให้ดูนะครับ เป็นงานแท้ลิขสิทธิ์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เลียนแบบในหนังเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกๆนะครับ เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ออกนะครับ ในส่วนของตัว ของเล่นตัวนี้ออกมานะครับ เป็นตัวที่ ทุกคนนิยมนะในช่วงนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่างของรถนะครับ หรือร่างของหุ่นเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ครับในส่วนของแถมนะครับ ของ Soundwave ก็จะมีตัว ตัวโกงนะ <laughs> นะครับที่ที่คอยสนับสนุนเปิดมิติวาร์ปนะครับ มาให้นะฮะ ก็หุ่นทำมาดีเลยนะครับ หมุนคอได้นะฮะ ยกแขนยกขาได้นะครับ ขานี่ก็ยกเป็นเออดีมากเลยนะครับ มานั่งไว้กับบนรถ รถเบนซ์นะฮะรถเบนซ์นะฮะ นะครับ แล้วก็แถมในส่วนของตัวที่เป็น ในหนังมานะครับ เป็นตัวนกนะฮะ นี่ถ้าแถมเป็นหุ่นตัวสีชมพูมานี่เจ๋งเลยนะครับ เป็นนกนะฮะ เป็นนกมาให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำสีอะไรหวือหวามานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของส่วนสูงของตัวหุ่นก่อน นะครับ ส่วนสูงของตัวหุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ ขนาดไม่สูงมากนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ อ่าอยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะครับ ถ้าถึงไหล่ก็ อ่านะฮะเกือบสิบแปดเซนนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับที่ซื้อมานะครับก็ อ่าในยุคนั้นนะฮะก็ไม่ค่อยมีงานที่เป็นงานจีนออกมาหรือ อ่างานแท้มันยังแพงอยู่นะครับ ในส่วนนั้นก็แพงจริงๆนะครับ ก็ อ่า ลืมบอกราคาไป ตัวนี้นะครับ อ่าผมได้มือสองนะครับ จาก ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมมีสองตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของงาน Copy นะครับ Copy เหมือนแท้อยู่อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวแท้นี่ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขาก่อนนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ แขน อ่า แขนนะครับ ก็สามารถขยับได้ แขนมันใหญ่จริงสะใจจริงๆนะหมุนได้นะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ สามารถงอได้ เก้าสิบองศานะครับ อ่ายืดตรงได้เท่านี้นะฮะ ส่วนมือนะครับ ก็สามารถ งอได้นะครับ งอได้ครับ ตรงนิ้วโป้งเหมือนกันมีสามมือนะฮะสามนิ้วนะฮะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของขานะครับ ขานี่หมุนได้รอบเลยนะ ขาหมุนได้รอบเลยนะครับไปด้านหลังด้านหน้าได้นะครับ งอได้นะ นะครับแต่หมุนไม่ได้นะ หมุนในส่วนของหมุนไปด้านนี้ไม่ได้ นะครับ อ่ะ นิ้วนะครับนิ้วของขานี่มีอยู่สามนิ้วนะฮะ มีหนึ่งสองและสามด้านหลังนะครับ ตินิดนึงครับผมไม่ชอบขาเลยขามันเล็กนะฮะตัวนี้ขาเล็ก ขาเล็กเอวเล็กนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ หัวก่อนนะฮะ หัวนะครับก็ หมุนได้แต่ก้มหน้าไม่ได้นะฮะหมุนไปหมุนมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่ารายละเอียดนะครับรายละเอียดของหุ่นก่อน นะครับทาสีมาสีฟ้าสดใส นะครับสมกับเป็นของเล่นเด็กเลย <laughs> นะฮะ แข็งแรงนะพวกนี้แข็งแรงมากนะครับเด็กก็เล่นได้นะครับแต่ว่า อ่าเด็กโตหน่อยนะครับหรือตั้งโชว์ดีกว่าผมว่านะครับเพราะว่ามันบางจอยนี่มันเบาบางมากนะครับ นะครับแขนนี่ใหญ่จริงๆสะใจ นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้แปลงเป็นรถให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะ นะครับในส่วนของแขนรายละเอียดของแขนนะครับ รายละเอียดของขานะฮะ เห็นคนเอาไปทำเป็นเพ้นสีสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ สีบอลเงินนะฮะรถเป็นสีบอลเงิน นะครับ ด้านหลังนะครับนะฮะอย่างที่บอกคุณรุ่นเก่าด้านหลังไม่ค่อยสวยจะเห็นน็อตเห็นตัว ตัวยึดนะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นสีเนื้อพลาสติกเลยนะฮะ นะครับใครเพ้นได้ก็ไปทำเลยนะครับ นะครับแขนประตูนะฮะ ด้านหลังนี่ใหญ่เทอะทะมากนะครับไปยืนนี่ต้องมีพื้นที่ด้านหลังด้วยนะครับ นะฮะ ก็เป็นอะไรที่เออ แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีงานของจีนออกมานะครับ ขามันจะสมส่วนหน่อยนะครับในตัวนี้ นะ ขาตัวนี้ก็จะสมส่วนหน่อยเป็นอะไรที่อ่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้ที่ซื้อมานะครับเพราะว่าเป็นตัวที่อ่า พิมพ์นิยมนะครับในสมัยนู้นนะครับ พิมพ์นิยมจริงๆครับในสมัยนู้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า โครงสร้างต่างๆนะครับเขาก็ทำมาโอเคเลยแข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ อ่า มีลูกเล่นในการแปลงร่างที่โอ้โหยุบยับจริงๆ <laughs> ต้องมายุบยับเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ลูกเล่นในการแปลงร่างนี่คือแบบ จัดมาเต็มทีเดียวนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเอาเห็นเขาชอบเอานกวาง นะครับ ก็เป็นอะไรที่แนะนำนะครับ ตอนนี้ก็มีงานจีนออกมาเยอะแยะนะครับ งานก๊อปปี้ก็มีงานแท้ก็มีนะครับ แต่ผมตัวเนี้ยผมได้งานแท้มานะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรูปที่เป็นรถให้ดูนะครับ สวยจริงๆนะครับ รูปที่เป็นรถนะครับ แล้วก็การแปลงร่างนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้ครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ Soundwave งานรุ่นเก่า สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ แต่คุณภาพโอเคเลยยังแข็งแรงทนทานอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ